ครับผมจะมาพูดคุยสั้นๆเกี่ยวกับการล้างสีอะคริลิกที่แห้งติดอยู่บนพู่กันครับ สวัสดีครับผมนุ และคุณกำลังอยู่กับ Channel Numodeler ครับ มีเพื่อนๆถามเข้ามานะครับว่าสีอะคริลิกที่ติดอยู่บนพู่กันที่แห้งกรังไปแล้วเนี่ยจะสามารถล้างด้วยสบู่ออกได้หรือเปล่า อันที่จริงสีไม่ว่าจะติดอยู่นานขนาดไหนก็สามารถล้างออกได้นะครับ แน่นอนผมไม่ได้ยกเมฆนะ ผมมีตัวอย่างทดลองผมมาด้วย พู่กันสามอันนี้ผมลืมล้าง <laughs> ผมสารภาพเลย ซึ่งถ้าจำไม่ผิดเนี่ยก็น่าจะทิ้งไว้เกินเดือนแล้วนะครับ สำหรับสีสูตรอื่นผมไม่รู้นะ แต่สำหรับสีอะคริลิกเนี่ยไม่ว่าจะทิ้งไว้เกินเดือนก็สามารถล้างด้วยวิธีการเดิมได้ โดยการใช้พู่กันป้ายกับสบู่ แล้วเอามือนะครับลูบพู่กันจนกระทั่งสีเนี่ยเริ่มหลุดล่อนออก ขนพู่กันจากแข็งๆก็จะอ่อนนุ่มลงเรื่อยๆ ให้เราใช้เล็บค่อยๆลูบขนพู่กันแล้วก็สลับกับการที่เอาพู่กันไปถูสบู่ไปเรื่อยๆ ซึ่งวิธีการก็เหมือนกับการล้างด้วยสบู่ตามปกตินั่นแหละ ให้ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆพอถึงจุดหนึ่งสีจะหลุดออกไปจนหมดเองครับ แต่ถ้าถามว่าการทิ้งไว้ระยะเวลานานขนาดนี้เป็นผลดีกับพู่กันไหม ตอบได้เลยว่าไม่ดีนะครับ เราควรล้างพู่กันทุกครั้งหลังจากที่เราใช้งานเสร็จ ไม่งั้นการทิ้งไว้แบบนี้ครับจะทำให้พู่กันเสื่อมสภาพเร็วมากกว่าที่ควรจะเป็น ดังนั้นรักษาพู่กันให้เขาอยู่กับเราไปนานๆดีกว่า โอเค ก็ขอให้มีความสุขกับงานอดิเรกกันทุกท่านนะครับ แล้วก็ไว้พบกันในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ